I feel very happy about it, about the outcome. German reunification, which is something that had to come.
เขามีความ สุขถึงผลที่ตามมา
And uh, even if German reunification
ถึงแม้การรวมตัวกันจนถึงปัจจุบันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ
up to now, as far as I know, is not perfect,
แต่เขามั่นใจว่า ในอีกสองถึง สาม ปีข้างหน้า ทุกอย่างจะไปได้ด้วยดี
I am sure that in a few more years everything will be settled
และ สร้างความพอใจให้กับคน เยอรมันทั้งสองฟาก ทั้งตะวันออกและตะวันตก
to the best satisfaction of all Germans from both sides, East and West.
สำหรับชิวานาเซ่แล้วการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน
Это потом,
ได้นำมาซึ่งการล่มสลายของสหภาพโซเวียตและการเป็นเอกราชของ
когда Берлине,
จอร์เจียประเทศบ้านเกิดของเขาและ
кто-то из немцев
เขาก็ได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของจอร์เจีย
мне это подарил. Лучше,
ชิวานาเซ่บอกว่า
мир лучше,
แน่นอนว่าโลกดีขึ้น
более спокойно,
สบายขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศดีขึ้นมีการรักษาสัมพันธ์ระหว่างกันดีขึ้น
отношения между.
แต่เราก็ไม่ควรคิดถึงแต่เพียงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ว่าเราควรจะมองไปข้างหน้าและคิดถึงอนาคต พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะไปดูพลังของประชาชนที่เป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโลกครั้งนี้ขึ้นครับ เนื่องในโอกาสการรำลึกถึงการทลายกำแพงเบอร์ลินครบ ยี่สิบ ปี บรรดาอดีตผู้นำที่มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาได้มารวมตัวกันอีกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นนายเฮลมุตโคลอดีตนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีนายจอร์จ เอช ดับเบิลยู บุชอดีตผู้นำสหรัฐแล้วก็นายมิคาอิล กอร์บาชอฟอดีตผู้นำสหภาพโซเวียตคนสุดท้าย แน่นอนว่าเหตุการณ์นี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับถ้าไม่มีความตั้งใจจริงจากฝ่ายการเมืองของประเทศที่ถูกมองว่าอยู่กันคนละขั้วในขณะนั้นครับ แต่ว่านายกอร์บาชอฟได้พูดเอาไว้นะครับว่าโซเวียตไม่ได้ช่วยอะไรมากมายทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกิดจากความต้องการของชาวเยอรมันเอง ก่อนหน้าการทลายกำแพงเบอร์ลินได้เกิดการประท้วงรัฐบาลเยอรมนีตะวันออกบ่อยครั้งนะครับมีการจัดตั้งกลุ่มต่อต้านรัฐบาลทั้งทั้งที่มีตำรวจลับอยู่เต็มไปหมดแต่คนเหล่านี้ก็ไม่กลัวครับและเดินหน้ากดดันรัฐบาลจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เสียงตะโกนว่าสตาซี่ทำงานจริงๆกันซะบ้างของชาวเยอรมันตะวันออกเป็นการแสดงความไม่พอใจที่พวกเขานั้นออกนอกประเทศไม่ได้และถูกกดขี่ทางการเมือง ในวันที่เยอรมนีตะวันออกฉลองการก่อตั้งครบ สี่สิบ ปีเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เยอรมนีตะวันออกกำลังประสบปัญหาประชากรหนีออกนอกประเทศผ่านสาธารณรัฐเช็กและฮังการี ประชาชนแสดงความไม่พอใจผ่านการเดินขบวนประท้วงตามถนน การเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเมื่อมีการตั้งกลุ่มการริเริ่มเพื่อสันติภาพและสิทธิมนุษยชน และวอล์ฟกังเทมปลินเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง ตอนแรกเขาไม่ได้คิดจะเป็นพันธมิตรกับฝ่ายต่อต้านรัฐบาล เขาเห็นว่าเขาสามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายในพรรคคอมมิวนิสต์ได้
Und für mich war die D D R nicht so, wie sie existierte, toll,
วอล์ฟกังบอก ว่าสำหรับเขา มันไม่ใช่เรื่องที่
sondern so, wie sie sein konnte, wie sie versprach zu werden.
ว่า เยอรมนีตะวัน ออกกำลังจะเป็นอะไร แต่ที่สำคัญคือ
Und da meinte ich, meinen Platz zu haben und
มันควรจะเป็นอะไรตามที่มันควรจะเป็น
im
เขาคิดว่านั่นคือจุดยืนของเขา
Bessermachen dabei zu sein. Das war für mich der
และเขาก็อยากมีส่วนร่วมทำให้มันดีขึ้น จึงตัดสิน ใจร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์
Entschluss von mir aus, also aus
แต่หลังจากนั้นไม่นานวอล์ฟกังได้รับเลือกให้เป็นเจ้าหน้าที่อย่างไม่เป็นทางการของหน่วยตำรวจลับ ระหว่างที่เขาศึกษาปรัชญาเขาได้รู้จักกับกลุ่มนักศึกษาหัวเอียงซ้ายซึ่งวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเยอรมนีตะวันออก และเขาเริ่มรู้ว่าเขาได้ตัดสินใจผิดพลาดและได้หยุดทำงานให้กับหน่วยตำรวจลับ นอกจากนั้นการไปศึกษาดูงานที่โปแลนด์ได้เป็นการเปิดหูเปิดตาเขากับความเคลื่อนไหวที่เป็นเอกภาพหรือที่เรียกว่า Solidarity เมื่อกลับมาเขาจึงลาออกจากพรรคคอมมิวนิสต์และมาอยู่กับกลุ่มเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล
Osteuropa vor Augen. Solidarność gab es schon auch mit den Niederlagen.
วอล์ฟกังบอ กว่าพวกเขารู้ดีว่ามีบาง อย่างกำลังเกิดขึ้นในยุโรปตะวันออกเช่นความเคลื่อนไหว
Wir wussten, wir können nichts kopieren.
Solidarity ถึงแม้จะพ่ายแพ้ก็ตาม และเขาก็รู้ว่าเขาไม่สามารถที่จะไปลอกเลียนแบบได้ทุกอย่าง วอล์ฟกังถูกจับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และถูกเนรเทศไปเยอรมนีตะวันตก สองวันหลังการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน เขาได้ลักลอบกลับเข้าไปในเยอรมนีตะวันออก คริสตอฟ ฮาบ ร็อกเป็นอีกคนที่เป็นสมาชิก
Ich fahre für Streiker.
พรรคคอมมิวนิสต์
Nur im F D G B war ich mal zwei Wochen dran.
ตอนนี้เขาเป็นนักประวัติศาสตร์
War ich mal zwei Wochen dran.
และทำงานที่สำนักงานคณะกรรมาธิการสหพันธรัฐ ซึ่งมีหน้าที่เก็บรักษาประวัติของหน่วยตำรวจลับ ฮาบร็อกเติบโตทางตอนเหนือของเยอรมนีตะวันออกและเป็นสมาชิกกลุ่มด้านสิ่งแวดล้อมหลายกลุ่ม
Diesen Umweltgruppen sammelten sich vor allen Dingen, also es war alles eher so strategische Entscheidungen, da sammelten sich
คริสตอฟบอกว่าคน หนุ่มสาวช่วง นั้นมารวมตัวกันในกลุ่มสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นการตัดสินใจแบบมีแผน
Jugendliche, die meistens so frisch nach Berlin gekommen sind
หนุ่มสาวจำนวนมากมาที่เบอร์ลินและเข้าร่วมกลุ่มเพื่อสันติภาพซึ่งมีอยู่แล้ว
und ähm,
แต่ก็มีผู้ที่ไม่ต้องการแค่จะมา
ja, in diese Friedensgruppen reinkamen, die bereits existierten, also E F G Friedenskreis,
นั่งถกปัญหาห รือว่าหาทางออกแต่ต้องการเห็นความเคลื่อนไหว ด้วย
aber nicht so viel Lust hatten,
คริสตอฟและสมาชิกคนอื่นๆเห็นว่า
was miteinander zu diskutieren und äh,
สิ่ง สำคัญ คือการยกเลิกการผูกขาดของรัฐ
äh, Beschlüsse zu fassen und äh, Texte tausendmal abzugleichen,
ในเรื่องของ ข้อมูล เขาจึงร่วมกับเพื่อนอีกสองคนตั้งกลุ่มที่มีชื่อ ว่ายู
sondern die eher
บี ขึ้น ในปี สอง พันห้าร้อยยี่สิบ
äh, Aktionen machen wollten, also Propagandatat.
เก้า โดยบอกว่าพวกเขาคือมหาวิทยาลัยเคลื่อนที่ซึ่งเลียนแบบมาจากยุโรปตะวันออกในการให้การศึกษาในอพาร์ตเมนต์ ในปีถัดมา ยู บี กลายเป็นองค์กรที่รู้จัก เมื่อตำรวจลับบุคคลที่ทำการซึ่งมีประชาชนจุดเทียนให้กำลังใจกลุ่ม ยู บี
War schon während äh, einiger Demonstrationen eben so, also bei Schwerin,
คริสตอฟบอกว่าใน ช่วงที่มีการประท้วงใกล้เมืองชเวอริน
äh,
ชาวบ้านบางคนชี้
dass es dort Leute gab in den Dörfern, die die Polizei in die falsche Richtung schickten oder abstritten, dass wir uns hinter ihrer Scheune versteckt hatten und so weiter.
ทางให้ตำรวจไปผิด ทาง หรือไม่ ยอมบอกว่าพวกเขาซ่อนอยู่ ในยุ้งข้าว ชาวบ้าน บางคนให้เงิน ให้ขนมปังกับพวกเขา
Äh, uns ähm, bei der Durchsuchung nach oder während der Mahnwache,
คริสตอฟบอก ว่า สิ่ง นี้น่าจะเรียกได้ว่า solidarity
nach der Durchsuchung der Umweltbibliothek, dort gab es dann tatsächlich
หรือเอกภาพได้ ความเคลื่อนไหวของคริสตอฟทำให้เจ้าหน้าที่จับตาดูเขาเป็นพิเศษ และกลุ่ม ยู บี ได้ถูกสั่งห้ามออกนอกประเทศอย่างเด็ดขาด พวกเขาต้องหลบๆซ่อนๆด้วยความกลัวที่จะถูกจับ การล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินนำมาซึ่งความดีใจแก่คริสตอฟที่เขาจะสามารถเดินทางไปเยอรมนีตะวันตกได้ ในช่วงที่เกิดภาวะคับขันไม่ว่าจะชาติใดภาษาใดก็มักจะหันเข้าหาที่พึ่งทางใจไม่ต่างกับคนเยอรมันตะวันออกนะครับถึงแม้ว่าศาสนาดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคต่อแนวคิดในการปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์แต่ศาสนาคริสต์ที่ฝังรากในยุโรปมานานก็ยากที่จะกำจัดออกไปได้ครับและผู้นำศาสนาเหล่านี้ก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น ไม่เพียงแต่ในประเทศเท่านั้นนะครับแต่ว่านครวาติกันเองก็มีบทบาทสำคัญในการผลักดันการเคลื่อนไหวในการต่อต้านระบอบคอมมิวนิสต์แต่สำหรับความเคลื่อนไหวภายในประเทศนั้นมีนักบวชอยู่รูปหนึ่งครับที่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ในการปฏิวัติและก็เป็นแกนนำสำคัญในการเดินขบวนประท้วงอย่างสงบที่มีชาวเยอรมันตะวันออกเข้าร่วมถึง เจ็ดหมื่น คนจนเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าการประท้วงในวันจันทร์ซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่นำไปสู่การล่มสลายของกำแพงเบอร์ลิน ก่อนการล่มสลายของกำแพงเบอร์ลินในทุกวันจันทร์จะมีประชาชนเดินขบวนประท้วงซึ่งเป็นที่รู้จักกันในชื่อว่าการประท้วงทุกวันจันทร์ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมขบวนประท้วงรวม เจ็ดหมื่น คน คริสเตียนฟูเรอร์คือนักบวชที่โบสถ์นิโคลายในเมืองไลป์ซิก และเขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการประท้วงอย่างสันติซึ่งนำมาถึงการประท้วงครั้งใหญ่ในวันที่ เก้า ตุลาคม ประชาชนต่างตะโกนคำว่าเราคือประชาชนและเสรีภาพ และได้เดินขบวนประท้วงกันนานหลายชั่วโมง
Die chinesische Lösung schwebte als schreckliche Angst über uns allen.
คริสเตียนเล่าให้ฟัง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่จัตุรัสเทียน
Deshalb waren an diesem Tag
อันเหมินในประเทศจีน
keine Kinder mit.
ทำให้ประชาชน กลัว
Einer blieb zu Hause bei den Kindern, der andere ging
จึงไม่ กล้าที่จะพาเด็กๆออกมาด้วย
zum Friedensgebet unserer Demo.
ดังนั้นจึงมีการตัดสินใจกัน ว่า
Und die Leute
ไม่พ่อหรือแม่ก็ต้องอยู่บ้านคนหนึ่งในขณะที่อีกคน
haben etwas Ungeheures getan.
จะมาร่วมสวดมนต์
Sie haben die Bergpredigt von Jesus, die
เพื่อสันติภาพ และเดินขบวนประท้วง
jeden Montag Thema war bei uns, also als Lesung, auch die Seligpreisung.
พวกเขาได้ทำสิ่งที่ น่าอัศจรรย์ พวกเขาย่อคำสอนของพระ เยซูเหลือ
Die haben die Leute in zwei Worte gepackt: keine Gewalt.
อยู่แค่เพียงสองคำ คือ ไม่มีความรุนแรง
Und sie haben nicht nur das gedacht oder gerufen, sondern sie haben es konsequent praktiziert.
พวกเขาไม่ เพียงแต่คิดแต่ยัง ตะโกนมันออกมา ดังๆอย่างสม่ำเสมอ ประชาชนหลายพันคนที่ส่วนมากไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์รวมตัวกันทุกวันจันทร์เพื่อแสดงความไม่พอใจต่อการดำรงชีวิตในเยอรมนีตะวันออก
Wenn je was das Wort Wunder verdient, dann ist es das ein Wunder biblischen Ausmaßes, denn
คริสเตียนบอกว่าถ้าสิ่งไหนสมควรจะเรียกได้ว่าปาฏิหาริย์
uns ist noch nie eine Revolution gelungen
ก็น่าจะเป็นสิ่งที่พวกเขาได้ทำ
und beim ersten Mal ohne Blutvergießen.
เพราะการปฏิวัติครั้งนั้นสำเร็จได้โดยไม่มี
Keine Schaufensterscheibe kaputt, keiner verlor das Gesicht,
การนองเลือด ไม่มีกระจกร้านค้าแตก
keiner büßte sein Leben ein.
ไม่มีใครเสียหน้าไม่มีใครเสียชีวิต ฮันส์ ดีทริช เกนเชอร์รัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนีใน
Wir
สมัยของอดีตนายกรัฐมนตรีเฮลมุตโคล
sind das Volk. Freitagabend, das war also
บอกว่าความเคลื่อนไหวครั้งนั้นเป็นจุดสำคัญในการ
der neunundzwanzigste September, ich wollte gerade
ยุติลัทธิคอมมิวนิสต์ใน ยุโรป
zum Flug. Das, was in der D D R geschah, die Montagsdemonstration,
ฮันส์ ดี ทริชบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่เยอรมนีตะวันออก
äh,
การประท้วงทุกวันจันทร์โดยเฉพาะในวันที่
besonders bedeutsam
เก้าตุลาคมที่ไลป์ซิก
die am neunten Oktober
ต้องบันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์เพราะมันทำให้การแบ่ง
in Leipzig,
แยกยุโรปยุติลง
die haben auch Geschichte gemacht.
แต่ปัจจัยจากภายนอกโดยเฉพาะจากนครวาติกันก็มีส่วนสำคัญ ชิ้นส่วนของกำแพงเบอร์ลินส่วนหนึ่งยังตั้งอยู่ในสวนของนครวาติกันเพื่อเป็นสัญลักษณ์